สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระนะครับ วันนี้ในช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชนะครับ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันในเด็ก ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ท่านผู้ปกครองและท่านผู้ชมทางบ้านสนใจและสอบถามกันเข้ามาอย่างมากว่า การจัดฟันในวัยเด็กเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร เด็กกลุ่มไหนควรได้รับการจัดฟัน แล้วถ้าเราจัดฟันตั้งแต่วัยเด็กแล้วโตขึ้นมายังต้องจัดฟันอีกหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอาจจะได้มาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดฟันในวัยเด็กนะครับอาจารย์ เพราะว่าเป็นคำถามยอดนิยมที่ท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครองทางบ้านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันในเด็ก และอยากจะสอบถามอาจารย์ครับว่าการจัดฟันในเด็กนี่มันต่างกับการจัดฟันในผู้ใหญ่อย่างไรบ้างครับ
ก็คือการจัดฟันในเด็กเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้ทั้งเรื่องการสบฟัน แล้วก็เรื่องของรูปร่างของขากรรไกร เพราะว่าเด็กเนี่ยเขากำลังมีการเจริญเติบโตอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าการจัดฟันในผู้ใหญ่เนี่ยมักจะแก้ไขเฉพาะความผิดปกติของฟันอย่างเดียว เพราะว่าผู้ใหญ่เราหยุดโตแล้วนะคะ
อืมเหมือนเป็นแค่ของผู้ใหญ่นี้เป็นแค่การแก้ไขในเรื่องของการจัดเรียงฟันเฉยๆใช่ไหมครับเพราะฟันโตแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมีสาเหตุใดบ้างครับที่ทำให้เด็กๆต้องได้รับการรักษาด้วยการจัดฟันครับ
ค่ะ การจัดฟันในเด็กเนี่ยนอกจากแก้ไขเรื่องความผิดปกติของการสบฟันแล้วอย่างที่บอกไว้นะคะ ก็ยังแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับ โครงสร้างของขากรรไกรได้ด้วย เพราะฉะนั้นการผิดปกติบางอย่างเนี่ยก็จะจะทำให้เกิดความรุนแรงน้อยลงเมื่อได้รับการจัดฟันในเด็กนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติมาก เราก็อาจจะต้องมาจัดอีกครั้งหนึ่งตอนเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
อืมอาจจะมีจัดตอนเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ไขความไม่เรียบร้อยที่ยังเหลืออยู่แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเครื่องมือในการจัดฟันเด็กนี้มันมีกี่ประเภทครับ
ก็ใหญ่ๆก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือเครื่องมือที่ใช้ภายในปากและเครื่องมือที่ใช้ภายนอกปาก เครื่องมือที่ใช้ภายในปากเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอีกสองประเภทย่อยนะคะ ก็คือเครื่องมือถอดได้ แล้วก็เครื่องมือติดแน่น ขึ้นอยู่กับว่าความผิดปกตินั้นเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือแบบไหนในการแก้ไข นะคะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้นอกปากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แก้ไขในลักษณะโครงสร้างของกะโหลกศีรษะและขากรรไกรค่ะ
อ๋อก็คือมีหลายหลายชนิดเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคอะไรแล้วก็อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ในการเลือกใช้นะครับนะแล้วอย่างนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการจัดฟันในเด็กนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์
โอ้แน่นอนเลยค่ะ การที่มีเครื่องมือไปติดอยู่ที่ฟันเนี่ยมันก็จะทำให้เศษอาหารเอ่ยขนมนมเนยติดอยู่ที่ฟันได้ง่ายขึ้นนะคะเด็กก็จะเกิดฟันผุได้ง่ายเพราะนั้นอันเนี้ยต้อง ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยดูแลอย่างมากๆเลยในเรื่องการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มักจะเจอปัญหาก็คือถ้าเด็กไม่ร่วมมือในการใส่เครื่องมือบางโดยเฉพาะเครื่องมือจัดฟันแบบถอดได้ถ้าเด็กไม่ร่วมมือเนี่ยการรักษาก็จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้โหยากมากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับเพราะขนาดผู้ใหญ่เนี่ยใส่แล้วยังมีปัญหาเรื่องฟันผุและเด็กๆใส่นี้อาจจะอาจจะยากเลยสำหรับผู้ปกครองในการแบบกระตุ้นให้เด็กๆแปรงฟันและการทำความสะอาดในช่องปากนะครับ แล้วขณะช่วงที่กำลังจัดฟันอยู่มีวิธีการแปรงฟันหรือดูแลช่องปากอย่างไรบ้างครับ
เราก็จะเน้นเรื่องการแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะ ร่วมกับการใช้ไหมขัดฟัน หรือว่าถ้าเป็นเครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่น อาจจะมีแปรงซอกฟันใช้ร่วมด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะแนะนำว่าให้ใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ วันละหนึ่งครั้งค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญครับที่ท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาแล้วก็สงสัยกันเยอะมากว่าเมื่อเด็กๆได้รับการจัดฟันในวัยเด็กไปแล้วตอนโตขึ้นมายังต้องจัดฟันอีกหรือเปล่าครับ
ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความผิดปกติ หากเราสามารถแก้ไขความผิดปกติได้หมดในตอนเด็กๆเนี่ยก็โอเค แต่ถ้าความผิดปกติมีมาก บางครั้งเนี่ยการจัดฟันตอนเด็กเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นตอนโต และเมื่อเด็กเขาโตพร้อมที่จะรับการแก้ไขอีกรอบนึง เราก็จะมาจัดฟันตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่อีกรอบนึงค่ะ
อ๋อครับ
เพื่อให้แก้ไขปัญหานั้นหมดไป
อืมครับเข้าใจมากขึ้นเลยครับเกี่ยวกับวันนี้ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันในวัยเด็กเพราะว่ามันเป็นการจัดฟันเพื่อเป็นการรักษานะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดโตขึ้นยังมีปัญหาเหลืออยู่อาจจะมีการจัดฟันเพิ่มเติมเพื่อเป็นการแก้ไขตอนโตอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คิดว่าท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ปกครองที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันในวัยเด็กเนี่ยได้คำตอบแล้วก็ไขข้อสงสัยไปได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับที่มาให้สาระความรู้ดีๆกับเราในวันนี้และท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะหยิบนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามผ่านทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
น้องคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักแรกคลอด แปดร้อยยี่สิบหก กรัม ปัจจุบัน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กรัม ตอนนี้เป็น Love Stage สามโซนสอง อยากทราบถึงความรุนแรงของโรคค่ะ เพราะตอนนี้น้องยังไม่ได้รับการรักษาเลยตั้งแต่ตรวจพบ เพราะตอนนี้น้องยังใส่เครื่องช่วยหายใจ และยังอยู่ในตู้อบ ปัจจุบันน้อง หนึ่ง เดือน สิบเก้า วัน กังวลมากค่ะ กลัวน้องได้รับการรักษาช้าไป
แนะนำให้สอบถามกับทางกุมารแพทย์ผู้ที่ตรวจน้องค่ะ เพราะน้องอาจจะได้รับการตรวจติดตามเป็นระยะเพื่อประเมินอาการ และวางแผนการรักษาต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ผมประสบอุบัติเหตุ หมอที่เคยไปรักษาด้วยบอกว่าเส้นประสาทตาขาด ตาผมเลยเข อยากจะรักษาไม่ต้องให้มองเห็นก็ได้ ขอแค่ให้หายเข การเข้าตรวจการรักษาใช้งบประมาณเท่าไหร่สำหรับคนไม่มีประกันสังคม ผมเสียบุคลิกภาพไม่กล้ามองตาใครเลยครับ
แนะนำตรวจกับจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกล้ามเนื้อตาค่ะ ค่าใช้จ่ายในการตรวจขึ้นกับต้องการตรวจในเวลาราชการหรือนอกราชการ รวมทั้งการตรวจพิเศษต่างๆ ที่จะช่วยวินิจฉัยและวางแผนการรักษาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ต่อมทอนซิลมีติ่งเนื้อคล้ายลิ้นไก่เป็นข้างขวาข้างเดียว ไม่มีฝ้าขาวหรือแผล รู้สึกขัดขัดเวลากลืนน้ำลาย และช่วงนี้มีอาการนอนกรนร่วมด้วย ไม่มีอาการไข้หวัด หรือเจ็บปวดบริเวณที่เป็นค่ะ สามารถเกิดจากสาเหตุใดได้บ้างคะ และเป็นอันตรายไหมคะ
ติ่งเนื้อดังกล่าวเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น การอักเสบ เนื้องอก การติดเชื้อ ควรมาพบแพทย์หูคอจมูก เพื่อหาสาเหตุและรักษาตามสาเหตุ ส่วนอันตรายหรือไม่ขึ้นอยู่กับสาเหตุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงส์วิทยาค่ะ
อยากเห็นสภาพสมองตนเองตอนนี้ เพราะอยากพัฒนาความสามารถเพื่อมีความสุขและมีศักยภาพในการทำงานค่ะ
มีวิธีในการพัฒนาตนเองเพื่อให้มองบวกได้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้นอยู่หลายวิธีค่ะ คุณสามารถมาที่แผนกผู้ป่วยนอกจิตเวชเพื่อปรึกษาจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ หรือคุณอาจเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพตนเองตามที่มีอยู่ทั่วไปได้ค่ะ หรือคุณอาจใช้วิธีอ่านหนังสือหมวดจิตวิทยาและการพัฒนาตนเองด้วยก็ได้ ทั้งนี้การตรวจ ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ สมองอาจทำได้เพียงเห็นลักษณะทางกายภาพของสมองอย่างหยาบๆเท่านั้น เช่น รูปร่างปกติหรือไม่ มีส่วนใดฝ่อหรือไม่ มีเนื้องอกหรือไม่ เป็นต้น ดังนั้น ถึงแม้จะทำการตรวจสมองดังกล่าว ในคนที่มองบวก เปรียบเทียบกับคนที่มองลบ ก็อาจจะเห็นเนื้อสมองปกติดีทั้งคู่ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
รู้สึกปวดฟันระหว่างซอกฟันกรามซี่บนซ้ายสุดท้าย กับฟันกรามรองบนขวาซี่สุดท้าย แต่ไม่มาก และไม่ปวดตลอดเวลา เวลาที่ปวดมากก็จะเป็นเวลาที่กินอาหาร แต่ไม่บวมค่ะ ไปหาหมอและเอ็กซเรย์ หมอบอกว่าทุกอย่างปกติดี หามาสองที่แล้วค่ะ ท้อมากเลยค่ะ
ถ้าคุณหมอตรวจแล้วพบว่าปกติดี ก็เป็นไปได้ว่าเกิดจากการสะสมของคราบจุลินทรีย์ หรือมีเศษอาหารติด ซึ่งสามารถที่จะทำให้ปวดได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามเหล่านี้ไปสอบถามและหาคำตอบจากอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ